เมื่อวานนี้พิจารณาธรรมะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต ชีวิตคน ก็มีช่วงปฐมวัย มัชฌิมวัย ปัจฉิมวัย บางครั้งเรามองชีวิตคน เราเห็นว่า ต้น เบื้องต้นของชีวิตอาจจะไม่ค่อยราบรื่นดีงาม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาตั้งตัวได้ในเบื้องกลางเบื้องปลายเขาก็ประสบความสำเร็จได้ บางทีญาติโยมบางคนมามากราบเขาก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับว่า ตอนเด็กๆเขาลำบากลำบนอะไรต่างๆมากมายขนาดไหน พอตอนโตขึ้นก็สร้างเนื้อสร้างตัวได้สำเร็จนะ อยู่ในสัมมาอาชีพที่ดีนะ นะหรือแม้แต่บางคนเป็น ศิลปินเป็นดารานักร้องอะไรต่างๆช่วง ที่ ที่เป็น ช่วงที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็มีนะ แต่มองในมุมหนึ่งก็ชีวิตมันก็มีในมุมที่ว่ามีขึ้น อ่าแล้วก็มีลง บางครั้งถึงจุดสูงสุดของชีวิตแล้ว ถัดจากสูงจุดสูงสุดของชีวิตแล้วมันก็จะเป็นชีวิตที่ มันทรงตัวแล้วมันไม่ได้หวือหวาอะไรนะ บางทีจุดสูงสุดของชีวิตอาจจะโด่งดังมากดาราบางคนอาจจะโด่งดังมาก แต่พอเบื้องปลายแล้วก็อาจจะ อยู่เงียบๆอยู่ที่บ้านสวนเงียบๆอยู่เฉยๆอะไรอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็น วิถีชีวิต อย่างโลกนะ ซึ่งไม่เหมือนกับวิถีวิถีชีวิตทางธรรมะอย่างธรรมทางธรรม วิถีวิถีชีวิตอย่างโลกความดังก็ดีความร่ำรวยก็ดีก็มี มีจังหวะของมัน เหตุปัจจัยถึงพร้อมคนสนใจสินค้าต่างๆค้าขายได้ดี หรือว่าทำราชการได้เหรียญตราได้อำนาจมีอำนาจวาสนามันก็เป็นเหตุปัจจัย ภายนอก เราจะอยากมากแต่ว่ามันเหตุปัจจัยไม่ถึงพร้อมมันก็ไม่ได้ผล แต่ถึงได้ผลมันก็ยังเป็นผลภายนอก สวนทางกันกับชีวิตทางธรรม ชีวิตทางธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยภายใน คือตัวเรา เราเจริญสติตลอดเราเจริญสติได้ดี เราพิจารณาธรรมะได้ดีเราเจริญสมาธิเจริญปัญญาได้ดี ผลก็เกิดขึ้นกับตัวเรานะ ไม่เกี่ยวกับว่าเจ้านายต้องมา อวยยศให้ หรือว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่า ผู้คนจะชื่นชมเรามากน้อยหรือว่าได้เงินเดือนเงินดาวมากน้อยมันไม่เกี่ยว วิถีชีวิตภายในก็คือ เอ่อการปฏิบัติธรรม ผลที่ดีงามก็ขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวเลยนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนอื่น สิ่งอื่นที่มากระทบคนอื่นที่มากระทบก็เป็นแต่เพียง เครื่องทดสอบอารมณ์เครื่องทดสอบกรรมฐาน เครื่องทดสอบสติปัญญาว่าเราจะแก้จิตแก้ใจผ่านไปได้มากน้อยขนาดไหน แต่เหตุปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา ก็ให้ บังเอิญว่าเมื่อวานนี้ก็ มี บุคคลท่านหนึ่งเขาก็ โพสต์ลงใน ไทม์ไลน์ของเขาในสื่อโซเชียลเขาเรื่อง อุบัติเหตุ ก็ไปธุระแล้วก็รถยนต์ เกิดเฉี่ยวชนอุบัติเหตุนิดหน่อย และความจริง อุบัติเหตุมันก็มีทั่วไปอ่ะ แต่ว่าคนนี้เขาก็เอาลงไปในสื่อโซเชียลแล้วก็ พิมพ์ทั้งยี่ห้อรถสีรถเกิดอุบัติเหตุที่ไหน ก็อาจจะมุ่งมุ่งวัตถุประสงค์อาจจะมีประโยชน์ทางด้าน อะไรก็แล้วแต่ ว่ารถของเราคันนี้ สีนี้ยี่ห้อนี้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนนิดหน่อยบริเวณนี้อะไร แต่ถ้าในมุมมองของเราเราก็คิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ต้องเอามาลงในสื่อโซเชียลหมดทุกๆอย่างนะ ไปกินข้าวที่ไหนเดินทางที่ไหนอะไรต่างๆแม้แต่เรื่องอุบัติเหตุ ที่มันอาจจะนานๆเกิดทีก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเอามาลงสื่อโซเชียล เมื่อตอนกลางคืนหลังจากทำวัดเย็นแล้วก็มาพิจารณา อันเนี้ย เป็นธรรมะสำคัญมากเอามาฝากพวกเราทุกคน ทำไมต้องตกใจเวลาเกิดอุบัติเหตุ ทำไมเราถึงตกใจเวลาเกิดอุบัติเหตุ พิจารณาไปก็คิดว่า คิดว่าคนที่ที่ตกใจเวลาเกิดอุบัติเหตุก็คือว่าเขาคิดว่ามันเป็นเหตุที่มัน ผิดปกติ มันเป็นเหตุที่ไม่ควรเกิดขึ้นมันเป็นเหตุที่ผิดปกติ ปกติก็คือก็ต้องขับรถไป ถึงที่หมายโดยที่ ปลอดภัย แต่วันนี้เนี่ย มันเกิดเฉี่ยวชนมันก็เลยเป็นเรื่องผิดปกติ ธรรมภาพก็ นะ พิจารณาว่าผิดปกติ ไอ้คำว่าผิดปกตินี่แหละ สำคัญ พอตกใจเพราะว่ามันผิดปกติ แล้วมันผิดปกติจริงๆหรือเปล่า เปล่าเลย มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติของโลกนี้ ทุกๆอย่างที่มันเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงในโลกนี้เนี่ย ฝนตกแดดออกเด็กเกิดคนตายอุบัติเหตุ หรืออะไรทุกอย่างที่มันเกิดในโลกเนี้ย มันเป็นเรื่องปกติวิสัยของมัน ที่มันพึงจะเกิดขึ้นได้ แม้ว่าอุบัติเหตุมันจะมี หนึ่งวันในสามร้อยหกสิบห้าวันแต่มันก็เป็นเรื่องอันพึงจะเกิดขึ้นได้ก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติทั้งนั้นที่มันจะเกิดขึ้นได้คนจะแต่งงานกันคนจะหย่ากันจะได้งานจะตกงานเอ่อจะถูกเพิ่มเงินเดือนจะถูกลดเงินเดือนจะถูกตัดโบนัสอะไรต่างๆมันเป็นเรื่องปกติของโลกนี้ที่มันพึงจะเกิดขึ้นได้ แต่ทำไมคนบอกว่าผิดปกติ อืม ผิดปกติเพราะว่ามันผิดไปจากความคาดหวังของเขา คาดหวังว่ามันจะต้องเดินทางโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุ ก็ พอมีอุบัติเหตุเราก็บอกเออมันผิดปกติ ก็ตกใจ หรือว่าคาดหวังว่าเงินเดือนต้องได้เท่านี้อ่าพอปีนี้เขาลดเงินเดือนลดโบนัส ก็ตกใจ ผิดปกติ จริงๆแล้วมันเป็นปกติ วิสัยอันจะเกิดขึ้นได้ คนเราก็ไม่ได้วางใจในเหตุที่ เราไม่ชอบใจ เราก็จะเอาแต่ ไอเหตุ ที่มันชอบใจ มันก็เกิดความตกใจ ความแก่ความเจ็บความตายอย่างนี้จริงๆแล้ว มันก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าพอ มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อน ไม่ได้วางสติปัญญาพิจารณาไว้เนืองๆก่อน เราก็คิดว่ามันผิดปกติ ข้าวของเสียหายอะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องปกติแต่เราไม่ได้คิดไว้ก่อน หลวงปู่ชาจึงบอกมีได้แก้วมาสักใบหนึ่งก็ให้คิดก่อนแล้วมันแตก มันแตกก่อนแตกแล้ว อย่าไปวางจิตว่ามันจะต้องอยู่อย่างนี้ตลอดพอมันอยู่อย่างนี้ตลอดพอมันพอมันแตกไปแล้วก็ตกใจ หรือว่าร่างกายเรานี่เราต้องคิดไว้ก่อนแล้วเผื่อ เผื่อ อุบัติเหตุเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยเผื่ออะไรต่างๆมันมีเหตุที่มันจะเป็นไปได้มีเหตุอันจะเป็นไปได้ แต่เราก็ระมัดระวังให้ดีที่สุด ดูแลรักษามันให้ดีที่สุดแต่วางใจการวางใจของเรามีสติปัญญาเข้าใจ ทุกอย่าง หรือว่าโยมอยู่ในโลกนี่นะ ก็วางใจว่ามันก็ต้องมีคนชอบคนไม่ชอบ มีทั้งสรรเสริญมีทั้งนินทา แล้วอย่าว่าแต่เขาเลยนะแม้แต่เราเองเราก็ยังมีความชอบความไม่ชอบเขา มีสรรเสริญมีนินทา ดังนั้นเมื่อเราไปรู้ว่าใครนินทาเราก็อ้อ มันก็เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติเหมือนอาหารจานหนึ่งเคยเทศไว้นานแล้ว อาหารจานหนึ่งมันก็ มีทั้งคนชอบมีทั้งคนไม่ชอบ ทำใจเหมือนอาหารจานหนึ่ง อาหารจานหนึ่งก็มีทั้งคนชอบคนไม่ชอบ ไอ้เรื่องสรรเสริญนินทามันก็เป็นเช่นนั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาซ้อนมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางทีบางคนบอกว่าไม่แคร์นะ ใครไม่ชอบเราก็ไม่ ไม่ไม่แคร์มันไม่ใช่นะ ไอ้คำว่าไม่แคร์นี่คือว่าบางทีเรายังทำชั่วเหมือนเดิมแต่เราก็ไม่แคร์คนอื่น ยังเสพยาเสพติดเหมือนเดิมไม่ยังขี้เกียจเหมือนเดิมแต่ไม่แคร์คนอื่น อันนี้ไม่ใช่ละ ไอ้คำว่าไม่หวั่นไหวต่อสรรเสริญนินทาก็คือเราทำดีที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าเราวางใจว่าสรรเสริญนินทาเป็นของปกติในโลกเราก็จะไม่ทุกข์ แต่ที่บอกว่าไม่แคร์กับคนอื่นนั่นจะขี้เกียจอย่างนี้ก็ก็ก็ไม่แคร์ฉันจะเอ่อกินเหล้าเมายาติดยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ไม่แคร์ใครอันนี้คือหมายความว่า เราไปยึดติดในกิเลสของเรามากกว่า มากกว่า คำแนะนำคำคำชี้แนะความบอกเตือนหรือว่าบรรทัดฐานของคนอื่น คือไม่เอาอะไรนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ คนในโลกนี้ก็บางที เอ่อมันก็มีความ ชินชา ชินชากับเรื่องพวกนี้ ซึ่งเราก็ต้องดูว่า ไอ้ความคิดของเรานั้นมันให้ผลดีและให้ผลเสียกับตัวเรา ความคิดที่เราบอกเออไม่แคร์ใครเราไม่แคร์ใครเราจะไม่เปลี่ยนตัวเรายังไงเลย มันให้ผลเสียกับตัวเรา อันนี้ก็ต้องปรับปรุง หรือเราไปหรือเราทำดีอยู่แล้ว แต่เราไปแคร์คำนินทามากเกินไปมาให้ผลเสียกับตัวเรา มันก็ปรับปรุง แต่ว่า ผลเสียไอ้สองกรณีนี้มันต่างกัน วิธีปรับปรุงมันก็ต่างกัน ไอ้วิธีแรกก็ปรับปรุงที่พฤติกรรม กายกรรม แต่วิธีสองคือบางทีไปฟังเขามากเกินไปจนเราทุกข์ อันนี้ก็ต้องปรับปรุงเรื่องมโนกรรม การวางจิตวางใจ จะได้เข้าใจ ชีวิตมากยิ่งขึ้น อ่ะวันนี้ก็พิจารณาว่าชีวิตคน ไอ้ทรัพย์สินภายนอกนี่ ก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย แต่ว่าทรัพย์สินภายในคือการปฏิบัติธรรม การประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ เป็นของที่มีค่า และไม่ใช่เฉพาะมีค่ากับตัวเราด้วย ก็มีค่ากับผู้อื่นด้วย เช่นวันนี้อาตมาภาพพิจารณาเรื่องความปกติ ของโลก ที่เรามักจะคิดว่ามันไม่ปกติ วันนี้ก็เป็นของมีค่าที่นำมาฝาก ญาติโยมทุกๆท่าน วันนี้ก็รับพรนะ อนุโมทนา